True for You เสนอ รายการเกมโชว์แจกจริงแจกไม่อั้นกับความฮาคูณ 2 The 60 Second Game 60 วิพิชิตแสน Tag Team สนับสนุนโดย Prego Pasta Sauce Samsung Curve UHD TV กติกา 60 วิพิชิตแสน Tag Team โดยผู้แข่งขันจะต้องเลือกพิธีกรมาช่วยเล่นเกมให้สำเร็จภายในเวลา 60 วินาที จากนั้นสามารถเข้าไปหยิบของรางวัลในห้องได้เลย ก่อนที่ประตูจะปิด หากชนะครบ 10 เกมก็รับของรางวัลสะสมทั้งหมด พร้อมแจ็คพอตอีก 100,000 บาท จากครั้งที่แล้วเกมการแข่งขันของทั้งสองทีมก็เข้าสู่รอบที่ 2 กันแล้วนะครับ โดยหนุ่มอ๋องเนี่ยออกนำไปก่อนแล้ว 1 เกม จึงทำให้มีของรางวัลสะสมได้แก่ทีวี LED 32 นิ้วและเครื่องซักผ้าขนาด 7 กิโลกรัม ส่วนสาวแป้งเนี่ยมีตู้น้ำดื่มเท่านั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปลุ้นกันต่อว่าสาวสวยแป้งออนจิราเนี่ยจะผ่านเกมที่ 2 ไปได้หรือไม่ เอาไปเชียร์กันเลยครับ
คุณแป้งพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The 60 Seconds Game
60 วิพิชิตแสน tag team
3, 2, 1, go!
มา
เฮ้ยพี่โกรอดมากอ่ะ
ไปแล้ว
เฮ้ย
สองแล้ว
พี่แป้งรอด
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปแล้ว3เหลือ3ได้เลยเวลาดีเวลาดี เวลาดี เหลืออีก40 วิ เวลาเหลือ35 วินาทีเหลืออีก2ลูกเท่านั้น
พี่แป้งเอาให้ตรงอย่าใช้อารมณ์พี่แป้งอย่าใช้อารมณ์
เหลืออีกหนึ่ง นี่
ไป
ไปแล้วพี่แป้งไปแล้วไปแล้วไปเลยลูก โอ้ พี่แป้ง
8 6ดึงมาเลยดึงมาเลย 5 4ดึงมาดึงมา
ดึงมา ดึงมา โอเค ได้
โอเค ถือว่าได้
แหมเกมนี้ดูสาวแป้งจะออกไปทางตีวืดซะส่วนใหญ่นะฮะยังดีที่ได้พี่โก้ได้คอยซ้อนไว้ จากนั้นในพอเข้าสมบัติเนี่ยสาวแป้งก็โชว์พละกำลังลากตู้เย็นเนี่ยออกมาได้อย่างเหลือเชื่อละครับ
และคุณแป้งนะครับได้ไปเลยครับตู้เย็นขนาด 6.8 คิว
นี่ไงเดี๋ยวมันตั้งแล้วมันดูไม่สวย
แต่ดูแบบ
แน่น
เวอร์วังอลังการมาก
เวอร์วังอลังการแซวแฮะจะได้แปะแปะ
เออ
เว้ย
เฟิร์นที่ด่าพี่ไปอ่ะเข้าตัวหมดเลยนะ
ไม่น่าเล่นเลย
ต่อไปนะครับผมคุณอ๋อง
กับ
คุณแป้ง
คุณแป้ง
ไม่คุณอ๋องจะเล่นทีหลัง
แล้วพูดบอกทำไมก็พูดคุณแป้งสิ
คุณแป้งจะได้เล่นก่อน
คุณแป้งได้เลือกเกมด้วย
หายเหนื่อยยัง
หายแล้วค่ะ
โอเคถ้าพร้อมแล้วไปกันที่ The Random ครับ
ถือว่ารอบนี้ทั้งสองท่านเนี่ยเล่นแต่ของใหญ่ๆ ไม่ยอมน้อยหน้ากันเลยนะจ๊ะ ซึ่งของรางวัลสะสมในรอบนี้เนี่ยสาวแป้งก็รับตู้เย็น 6.8 คิวไปได้ ส่วนหนุ่มอ๋องเนี่ยก็รับเครื่องซักผ้าขนาด 7 กิโลกรัมไปล่ะครับ
พร้อมแล้วเดือนแรนดอมทำงานเลยมา คือของนั้นมันตัดกำลังไปแล้วอย่าได้เกณฑ์ตัดกำลังนะ เหนื่อยบอกเลย
ไม่ตัดหรอก เกม แกนแท่นหมุนและโลโก้ยักษ์
มันต้องให้หมุนหมุนใช่ไหม
แกเอาจริงป่ะ
ทำไม
แกเอาแท่นหมุนดิจริงๆ
เออได้
เอาโถเชื่อง่ายอีก ทำไมอ่ะทำไมเชื่อง่ายอ่ะปกติไม่ค่อยเชื่อใครง่ายนะ
แกเอาจริงเชื่อฉัน
ทำไมอ่ะ
แต่แท่นหมุนเวียนหัวนะไม่เหมาะกับคนสวยๆอย่างพี่แป้งหรอก
ไม่แต่โลโก้ยักษ์มัน
ใช่
โลโก้ยักษ์
แล้วพี่แป้งเขาจะแบบคือจากหน้าสวยๆอ่ะพอหมุนหมุน
หน้าเป็นไง
เดี๋ยวไม่สวยใช่ไหม
เฟิร์นคือถ้าเกิดนั้นน่ะ
หน้าพี่
หน้า
หนักอีกอ่ะ
หน้าอีกแหละหนึ่งสองสาม
เล่นหน้าคุณแม่ สุดยอดแล้ว
เลือกครับ
มหาลัยเราสอนเรื่องเล่นหน้า
แป้งกลัวเดี๋ยว
เหนื่อยมาก
แป้งกลัวพี่อ๋องแบบออกมาแล้วเดี๋ยวหน้าแย่
เออ
เดี๋ยวหมุนแล้วเดี๋ยว
ก็เลยแป้งก็เลยเลือกเกม
แกนแท่นหมุน
โอเค เรื่อง แต่แท่นหมุนมา
เกมแกนแท่นหมุน เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องนั่งบนแท่นหมุน หลังจากนั้นเนี่ยแท่นจะหมุนตามเวลาที่กำหนดไว้ เมื่อแท่นหมุนหยุด ผู้แข่งขันสามารถเข้าไปหยิบของรางวัลในห้องได้เลย ภายในเวลา 60 วินาทีครับ
แกนแท่นหมุน
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
พร้อมนี่ต้องมาทำอะไรเนี่ย
ดีนะก็เขาเลือกเขาเป็นคนเลือกเอง
มันจะหมุนไปแค่ 30 วิเหลืออีก10 วินาทีตั้งสติ อีก 20 วินาทีเขาไปเอาของ ง่ายๆแป้ง
เหรอ10 วินาทีตั้งสติเหรอปกติที่เห็นนะตั้งสติกันเป็นชั่วโมงเลยนะเกมเนี้ย
พี่แป้งเดินให้ตรงนะ
พร้อมไหมครับแป้ง
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว
นี่คือ The 60 Seconds Game
60 วิพิชิตแสนแท็กซี่
บ๊ายบายพี่แป้ง
หลับตาไว้หลับตาไว้หลับตาไว้
โอ้ยเร็วนะ
จับให้แน่นจับให้แน่นจับให้แน่นหลับตาไว้ หลับตาไว้
มาแล้ว10 วิ10 วิ
15 วิแล้ว
ผ่านไปแล้ว20 วิเหลืออีก10 วิเท่านั้น อีก5 วิ
5 วิ
โอเค
หยุดแล้วหยุดแล้ว
ไปเลย
ไปแล้วพี่แป้ง
ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
ไปไปประคองพี่โก้ได้
ไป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 
ประคองพี่โก้ได้
ไหวนะ
พี่แป้ง15 วิ
เอาอะไรจักรยาน
เอาอะไรเดี๋ยว
จักรยานไหมเอาอะไร
10 วิ10 วิ
ไป
แป้งเร็วๆ อ้าว นี่
หมาบอกเลยว่าเกมนี้ไม่ค่อยถูกโฉลกกับผู้หญิงเท่าไหร่นะฮะ แต่กับสาวแป้งเนี่ยดูตรงข้ามเหลือเกิน เพราะเดินชิวๆมีสติเข้าไปคว้าสร้อยคอทองคำออกมาจนได้ล่ะครับ
เห็นมันมึน
เฮ้ยได้ทอง
ฉันได้ยินนางพูดางลงมาใช่ไหมางลงมา
ว่าน นางพูดว่าน
ทองทอง ทอง ทองอย่างนี้เลย
ไม่ใช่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 เหตุการณ์เป็นอย่างนี้
ยังไง
จับแขนพี่แล้วพี่ก็บอกว่าเฮ้ยแป้งจักรยานใกล้ๆเอาไหมจักรยานอยู่ไหม ตั้งสติแล้วลืมตามาไม่ทองทองทอง
ทอง
แล้วนางก็เดินไปที่ทอง
เดินไปถูกด้วย
แล้วบอกไม่ทองทองทอง
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามาเสนออะไร
ไม่ใช่เราเสนอไงว่าจักรยานมันใกล้ไงคว้าแล้วออกเลย
ไม่ทอง
โฟกัสมาแล้วจิตใต้สำนึกมันสั่ง
คิดไว้แล้วคิดไว้แล้ว
ก็ถือว่าเป็นคนชาญฉลาดนับไปเลยทองคำ1 สลึง
แป้ง พี่ถือว่าแป้งเลือกเกมได้ดีเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันฝึกความอดทนแป้งพอแป้งผ่านไม่ได้เนี่ย ภาระทั้งหมดมันจะตกไปอยู่กับท่านหนึ่ง
พี่โก ก็ได้
เพราะว่าเกมต่อไปคือโลโก้ยักษ์
โลโก้
เกมโลโก้ยักษ์เกมนี้พวกแข่งจะต้อง tag team ช่วยกันต่อโลโก้ยักษ์ให้สำเร็จภายในเวลา 60 วินาทีครับ
โลโก้ยักษ์ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าน้องอ๋องพร้อมแล้วประจำจุดสตาร์ทครับ ข้างหน้านี้เลยดีมาก
มันดูเหนื่อยอ่ะ
ไม่ต้องดูเหนื่อยหรอกเดี๋ยวได้ดูเลยอ่ะเดี๋ยวได้ดูเยอะเลย
ถ้าพร้อมแล้ว
นี่คือ The 60 Seconds Game
60 วิพิชิตแสน tag team
3, 2, 1 go! ว้ายเจอเกมนี้เข้าไปหนุ่มอ๋องและสาวเฟิร์นเนี่ยจะต่อโลโก้ทันหรือไม่ช่วงหน้ามาลุ้นกันครับ สนับสนุนโดยโออิชิกรีนที เรโซนาเมน
สีแดงไว้ฝั่งนู้น
อยากเข้าไปช่วยจังเลยอ่ะ
เวลาผ่านไปแล้ว 45 เหลือ45 วินาที เวลาผ่านไปแล้ว30 วินาที
เอาเข้าไปเอาเข้าไปเร็วๆ
ดันเข้ามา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 
ไปเลย ไปเลยไปเลย
10 9 8โอ้โห
สุดยอดครับ tag team คู่นี้ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย ช่วยกันยกช่วยกันต่อโลโก้จนสำเร็จ จากนั้นเนี่ยพอเข้าสมบัติหนุ่มอ๋องไม่รอช้ารีบอุ้มพัดลมไอเย็นออกมาล่ะครับ
เป็นไงบ้างครับน้องอ๋อง น้องอ๋องครับ
เอาเนี่ยหวัดดี สบายดีนะข้างบนน่ะ
ใคร
คุณยาย
ยายมาหาเหรอ
ยายเสียไปแล้วด้วย
ยายมาหา
บอกยายนะ ถ้าจะเอาอ๋องไปเอาเฟิร์นไปด้วย เฟิร์นพร้อมแล้ว ยาย
อะไรอ่ะ
เฟิร์นพร้อมแล้ว
เฟิร์นอย่าเพิ่งเฟิร์นอยู่กับพี่ก่อน
เฟิร์นผ่อนบ้านให้แม่หมดแล้ว
เฟิร์นอยู่กับพี่ก่อน
อยู่
เดี๋ยวมา
ถึงแม้นางจะเหนื่อยนะครับแต่นางก็ได้ไปนะครับพัดลมไอเย็น
ถือได้
เลิศ
เลิศ
แล้วต่อไปขอแสดงความยินดีคือคุณอ๋องจะต้องเป็นคนเริ่มเล่นก่อน
สุดยอด
ถ้าพร้อมแล้วไปกันที่ The Random ครับ
แหมกว่าจะผ่านรอบนี้ไปได้เนี่ยเล่นเอาทั้งสองทีมเนี่ยมึนหอบกันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งของรางวัลสะสมในเกมนี้สาวแป้งเนี่ยก็รับทองคำหนัก1 สลึงไปได้ส่วนหนุ่มอ๋องเนี่ยก็รับพัดลมไอเย็นไปล่ะครับ
ถ้าพร้อมแล้ว The Random ทำงานเลยครับมา
เลือกก่อนเลือกก่อนเลือกก่อนโอเค
ตักทราย ย้ายกระสอบทราย
เกม รางหันษาและแกะเปลือกฮาเฮ
อุ้ยอยากแกะเปลือกฮาเฮ
อะไรดีน้องเฟิร์น พี่มีสิทธิ์เลือกก่อน เฟิร์นต้องช่วยพี่การที่เฟิร์นทำสีหน้าแบบนี้เฟิร์นถนัดทั้งสองเกมถูกไหมลูก
เฟิร์นอะ ชิปทั้งสองเกมเลยพี่
อันไหนชิปน้อยกว่าบอกพี่
รางหันษาไม่เคยเล่นแต่รางหันษาพี่โกะเก่งมาก
หรอ
แต่แกะเปลือกฮาเฮอะ
เฟิร์นเคยทำได้
ตัวเงินตัวทองขึ้นบ้านเฟิร์นบ่อยมาก
เธอถูกปะ
หางขึ้นบ้านเฟิร์นเลยล่ะ
ไม่เป็นไรถ้าเกิดขึ้นอีกพี่จะเอาผ้าแดงไปผูก เอายังไง
แล้วแต่พี่
พี่ให้เฟิร์นเลือก
แล้วแต่พี่อ๋องเลย
กระซิบพี่
รางหันษา
รางหันษาครับ
ฮาเฮอะ
เกมรางหันษาเกมนี้พวกเขาจะต้อง tag team ช่วยกันทำให้ลูกบอลไหลผ่านท่อคู่ แล้วจับจังหวะปล่อยให้ลูกบอลลงภาชนะพอดีจนครบตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในเวลา60วินาทีครับ
รางหันษา
มาแล้ว อ่ะเข้าใจกติกาแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วประจำจุดสตาร์ทครับ
พี่อ๋องทำได้พี่เชื่อหนู
เฟิร์นจะช่วยพี่ถูกไหมลูก
เฟิร์นคอยใส่ลูกให้
ได้สิค่ะพี่อ๋องพร้อมนะคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The 60 Seconds Game
60 วิพิชิตแสน tag team
3, 2, 1, go!
มาลาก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 มา
นิ่ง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 
ไปไป
ค่อยๆ
ดี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอเคโอเคใกล้ก่อนก็ได้ไกลก่อนก็ได้
เอาให้พ่อ
โอเคเวลาดีเวลาดีไปเรื่อยๆไปเรื่อยไปเรื่อย
ไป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 อย่าเพิ่ง
อย่าพึ่ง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 
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบอกแม่
สายดีสายดีไปก่อนปล่อยมาก่อนปล่อยมาก่อนปล่อยมาก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป
ไป ปล่อยเร็วๆหน่อยไปเร็วๆหน่อย ผ่านไป30 วิแล้วไปเร็วๆหน่อยไปโอเคไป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  ดีดีนิ่ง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  นิ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป
ไป โอเค อันไกลก่อนก็ได้ไกลก่อนก็ได้
อย่าเพิ่ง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 ไป
ไป เจ็บ
เอาใกล้หน่อยนะ
ใกล้ก่อนใกล้ก่อน ไป
โอเคแค่เดียว
โอเค โอ้เข้าห้องได้พี่เข้าห้องได้พี่เข้าห้องได้นะ
เร็วเร็ว ไปไหลไปไหลไปเร็วไหลเร็วไหลเร็ว2 1ไป
โถอีกแค่โหลเดียวเท่านั้นก็จะผ่านไปได้แล้วแต่อาจจะเพราะแรงกดดันจึงทำให้หนุ่มอ๋องเนี่ยทำไม่สำเร็จต้องตกรอบไปอย่างน่าเสียดายแหละครับ
เมื่อกี้เนี่ยถ้าลงถือว่าได้
เล่นใหญ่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 แล้วจะได้อะไรเชียเตอร์
ทำไมอ่ะ
ในโลกอะไรวะเนี่ย
เฟิร์น
Alice in Wonderland เหรอ
เราโตมาด้วยกัน
อ๋อใช่ใช่พี่แต่ถือว่าทำได้
ไม่แต่เมื่อกี้เนี่ย ไอ้หนึ่งวินาทีสุดท้ายอ่ะถ้าลงลูกท้ายเนี่ย
ได้
ได้เพราะว่าใช้จิตที่จะไม่เข้าห้องได้
ถือว่าได้ แต่เมื่อกี้มันกระเฉาะอีกนิดนึง
แต่ มัน โดนขอบนี่โดนโป๊ะ
โป๊ะแล้วลง
มันไม่ไปมันไม่มานี่มันไปนู่น
แต่ถ้าลงอ่ะ
เอาไปไหนอะเอา
แต่ถ้าลงอ่ะได้นะ
ลงได้เลย
ถ้าลงอ่ะได้นะ
ไม่แต่ตอนเนี้ย ขันหนีบไม่โอเคนะ
โอเคย่อเราเรียนบัลเล่ต์มาก่อน
โชคดีที่ตอนเด็กแม่ให้แบบ
เราเอกบัลเล่
เฮ้
คุณอ๋องถือว่า game over
โอเวอร์
เฮ้ยทำจริง ตายเลยเหรอ
ไปเลย
<laughs> ใช่ ของทั้งหมดที่นางลากออกมาไม่ว่าจะเป็นทีวีไม่ว่าจะเป็น
พัดลมไอเย็น
พัดลมไอเย็นหรือว่าเครื่องซักผ้าตอนนี้คุณไม่ได้อะไรกลับไปเลย
ไม่ได้อะไรเลย เอาอีกแล้วขอดนตรีค่ะดนตรีเศร้าค่ะ
ไม่เป็นไรนะลูก
โอ้คุย กลับมา โอ้ย
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้เลย ไม่ทันได้มองนี่วิ่งไปเลย
แต่อยู่ที่ว่าของทั้งหมดจะเป็นของน้องแป้งหรือไม่
ยังไม่รู้
เกมนี้ต้องสำเร็จ
ค่ะ
เกมนี้เสร็จแล้วน้องแป้งก็เลือกได้ว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้
หรือจะพอแค่นี้
ค่ะ
พร้อมหรือยังคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับถ้าพอ แป้งทำสำเร็จแล้วพอ
พอ
แป้งเอาของทั้งหมดนี้ไป
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ของฉันด้วย
ดูถูกต้อง
ใช่ ใช่ ใช่เลยไม่ว่าจะเป็นทีวีตู้เย็นทุกอย่าง
เฟิร์น
พัดลมอะไร
อย่าย้ำ
แป้งครับถ้าพร้อมแล้วเกมต่อไปครับแกะเปลือก5 เฮมาเลย
เกมแกะเปลือกฮาเฮเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team แกะเปลือกสิ่งของให้ครบตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในเวลา 60 วินาทีครับ
แกเปลือกฮาเฮ พลาดไปแล้วหนึ่งท่าน เอ้ยเอาอะไรอะ
เดี๋ยวยังแกะไม่ได้ยังแกะไม่ได้
เหมือนว่า
บ้านเหรอ
ไหนเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งดูเล็บสิ
โอเค
ไม่มี
ไม่รอด
โอ้โห
เล็บน่าเกลียดมากเดี๋ยวไปซูม
นี่เฟิร์นเพิ่งรู้นะว่าระดับนางเอกเขาเล็บเป็นแบบนี้เนาะ เพิ่งรู้เลย
มันก็มีพลาดกันได้เว้ย
อ๋อ
พลาดกันได้
โอเคมันมีจุดเขาไม่มี no body perfect
ไม่มีพร้อมไหมครับแป้ง
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วประจำจุดสตาร์ทค่ะ
คุณแป้งพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The 60 Seconds Game
60 วิพิชิตแสน tag team
3,
นะ
2, 1, go!
มา
อยากรู้ว่าสาวแป้งจะได้ของรางวัลทั้งหมดหรือไม่ช่วงหน้ามาลุ้นกันครับ สนับสนุนโดย Head and Shoulder True Super Speed Fiber
นะ
2, 1, go!
มา
อุ้ยง่าย แป้งดูโต
ไปแล้ว2 3เวลาผ่านไปแล้ว10 วิ เวลาผ่านไปแล้ว20 วิ เวลาผ่านไปแล้ว30 วินาที
โอเคทานแป้งทานแป้งใจเย็น
เหลือ25 วินาที เหลือ3อัน20 วิ
ทาน
15 วินาที 10 วินาที
9 ไป7 6 5โอเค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 
สุดยอดแห่งความเร็วและความนิ่งจริงๆครับ tag team คู่นี้ช่วยแกะเปลือกจนสำเร็จโดยเวลาที่เหลือไม่ถึง10 วินาทีจากนั้นสาวแป้งก็วิ่งฝ่าเข้าไปคว้ารถจักรยานออกมาได้ทันเวลาพอดีเลยล่ะครับ
โอเค ไป โอเค โอเค ได้แล้ว
คุณคะ
ผมก็ผ่านเกมนี้สำเร็จแล้ว
เฟิร์น เมื่อกี้มันพายุหรืออะไรวะแก
พี่ตายทุกครั้งเลยเกมนี้
หรือมีความสึนามิเข้าทำไมจักรยานมันเหวี่ยงตัวขนาดนั้นวะ
ไม่รู้อ่ะมีผู้หญิงคนนึงอ่ะตัว
บอกเลยครับว่าน้องแป้งได้ จักรยาน
เฟิร์น แกคิดเห็นยังไงกับเรื่องที่เกิดขึ้นบ้างอ่ะ
ความคิดเห็นของเฟิร์นคือภาพที่เห็นคือมีผู้หญิงตัวเล็กคนนึงใช้แรงเหวี่ยงจักรยานออกมาเลยอ่ะ ตัวเขาเล็กนิดเดียวอ่ะ
ฉันพูดเลยนะ
เจ็บป่ะมือเจ็บยัง
อย่ามีเรื่องกับแป้ง
ใครๆก็รู้แล้วอ่ะตอนนี้ในวงการเริ่มหวาดกลัวแป้งออนจีราแล้วอ่ะ
ถูกฉันขอกินซูกัสเรียกน้ำตาลก่อนนะ
แป้งออนจีรา ใช้มือเดียวด้วยนะเหวี่ยงวับเลยอ่ะเหวี่ยงมันจานบินง่ายๆอ่ะ
ไม่ แล้วภาพที่เห็นคืออะไรรู้ปะ บังโคลนอะ
เออ
แบบอย่างนี้เลยอะ
จักรยานบอกเออแล้วกูไม่ดื้อ แป้งมันจะใช้มือเดียวเหวี่ยง ง่ายอย่างเงี้ย
นี่คือการผลของการออกกำลังกาย
แล้วเวลาไม่กี่วิเองนะ
เร็วมากน้อยมาก
ประมาณไม่ 5 วิอะที่พี่มีเวลาเข้าไปเอาของอะแต่เหวี่ยงจักรยานออกมาได้อะ
พี่ไม่ได้ดีใจตรงที่ว่าแป้งได้จักรยานนะ พี่ดีใจตรงที่ว่า
เอาชนะตัวเองสำเร็จใช่ไหม
และแล้วผมก็เอาชนะตัวเองได้
เออ
พี่ตายเกมนี้มัน5-6 ครั้ง
แต่เมื่อกี้พี่โก๊คล่องมากของหุ้นจริง
แต่พี่แป้งก็เร็วพี่แป้งก็เร็ว
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแป๊บปุ๊บปั๊บแป๊บอย่างนี้เลย
อ่ะทำไปได้จักรยาน ตอนนี้ของรางวัลทั้งหมด
นี่นะแป้ง พี่แนะนำก่อนเดี๋ยวพี่ทวนให้ดู ตู้น้ำดื่ม
ทีวี LED 32 นิ้ว
ตู้เย็น 6.8 คิว
เครื่อง ซักผ้า7 กิโล
สร้อยคอทองคำหนัก1 สลึง
พัดลมไอเย็น
จักรยาน
แล้วก็ game over
เฟิร์น ทำไมเหรอ
อ๋อ ขอโทษไม่เขาเห็นเขาเขียนอยู่เลย
ตอนนี้ได้ไป 7 อย่าง
พี่เอง
อ่าน อ๋อพี่นะ
7 อย่างแต่ว่ามันก็สามารถที่จะคว้าอะไร100,000รออยู่ข้างหน้าใครจะไปรู้ว่าแป้งอรจิราอาจจะเป็นนางเอกคนแรกที่คว้า100,000ก็ได้
แต่ว่าสิ่งที่พี่ได้ไปคือของรางวัลที่พี่อ๋องสะสมมาทั้งหมดพี่ได้ไปแล้วไงพี่จะเอาอะไรอีกชีวิตนี้
ถามดีกว่าตอนนี้เอาเลยคุณแป้งครับคุณจะไปต่อ
หรือพี่จะพอแค่นี้คะ
ดูจากของรางวัลแล้วเนี่ย แป้งยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เลยอะ
โอ้โหทำไมเป็นนอกจากจะเป็นนางเอกแล้วยังเป็นคนโลภอีกนะเนี่ย
เฮ้ย
อย่าใช้คำว่าโลภมันแรงเกินไป
ใช้คำว่า
ขี้งก
แป้งก็เลยเอ่ยคำว่า
แต่ว่าแป้งก็สะใจที่แป้งได้ของพี่อ๋องมาทั้งหมดเลยอะ
เฮ้ยแป้ง อ๋องเอง
เอาเหรอ
เพื่อนกัน
ดูอีกตั้งกี่เกมนะ6 เกม
เยอะเยอะเยอะ
แป้งตัดสินใจว่าแป้งจะ หยุดค่ะ
เย้
โอเค
หน้าตาดูดีใจ
เป็นคนที่ฉลาดฉลาดมากฉลาดตรงที่ว่าได้ของตัวเอง4
เหรอ
ชิ้น
แล้วก็ได้
และได้ของเพื่อนชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยได้ไป3 ชิ้น
ถูก แต่เมื่อกี้ยังแนะนำให้เขาต่ออยู่เลยนะ <laughs> มันเป็นหน้าที่ คุณแป้งได้รับไปเลยของรางวัลทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทีวี LED 32 นิ้ว
ตู้น้ำดื่ม
ตู้เย็น 6.8 คิว
เครื่องซักผ้า7 กิโลกรัม
สร้อยคอทองคำ1 สลึง
พัดลมไอเย็น
และจักรยาน
รับไปเล ย
คุณอ๋อง
อ่ะวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
น้องแป้งอรจิราน้องอ๋องครับขอบคุณครับ
ว่าสาวแป้งเนี่ยไม่ได้มีความสามารถแค่การแสดงนะฮะ เพราะการเล่นเกมก็เยี่ยมไม่แพ้กัน ซึ่งของรางวัลก็รับกลับไปเยอะเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นตู้น้ำดื่ม ตู้เย็น 6.8 คิว ทองคำ1สลึง ทีวี LED 32 นิ้ว เครื่องซักผ้าขนาด 7 กิโลกรัม พัดลมไอเย็นและรถจักรยานครับ
แล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับพรีโก้พาสต้าซอส
Samsung Curve UHD TV ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วครับกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค พี่ชา